ขึ้น เพราะว่ามันดูดูสดชื่นขึ้น ตรงนี้คมเส้นจะคมขึ้น ตรงนี้ก็จะชัดขึ้น ตามันถูกยกขึ้น พอเวลาตาเรายกขึ้นเนี่ย ดวงตาเราก็จะเปิด มันก็จะ bright ขึ้น ทุกอย่างมันถูกลิฟต์ขึ้นไป
พลอยรู้สึกว่าสักประมาณเกือบหนึ่งเดือนหน้าจะเริ่มเรียวขึ้น บริเวณที่พลอยมีปัญหาเยอะๆ ช่วงกรอบหน้าก็ช่วงเหนียงพลอยรู้สึกว่ามัน firm ยกกระชับ เพราะว่าจะรู้สึกว่าช่วงนี้จะตึงขึ้นมาทันที เราดูเด็กลงอะค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดูแบบมากจนเกินไปแล้วมันอยู่ในแบบที่พลอยชอบ หมอค่ะวางแผนมาเป็นแผนระยะยาวสำหรับเคสพลอย แล้วการทำอะไรทุกๆอย่างค่อยๆทำไปทีละนิดทีละนิด แล้วก็ดู feedback ดู result ในแต่ละ step มันทำให้การเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่าง ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไป มันทำให้ตัวทั้งพลอยเองหมอเองเนี่ยได้เห็นผลลัพธ์แล้วก็พิจารณาว่าหลังจากที่เราทำแต่ละ step เราอยากจะทำอะไรต่อว่าณตอนนี้แค่นี้พอ แล้วเราก็มาติดตามกันทีละ สองถึงสาม เดือนนะคะสำหรับเคสพลอยแล้วพลอยคิดว่าแบบนี้ค่ะเหมาะดีสำหรับใครที่อยากจะสวยแบบยั่งยืนพลอยก็แนะนำอยากจะให้เข้ามาที่ซิโนต้าสามารถรักษาค่ะลูกค้าให้สวยแบบยั่งยืนได้ค่ะ ซึ่งคุณหมอที่นี่ค่ะเขาก็จะมีการวางแผนแต่ละเคสก็แตกต่างกัน มีการวางแผนในการทำงานหรือการใช้ทรีทเมนต์ต่างๆค่ะเป็น step by step ค่ะ